ค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันเอ่อเป็นตัวแทนของอบตดอนมะสังนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐพัฒน์เฉลิมพงศ์นะคะ นักพัฒนาชุมชนอบตดอนมะสังค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวจรีพร คล่องพูน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี อบตดอนมะสังค่ะ
ค่ะ ส่วนพี่คนกลางเสื้อเขียวนะคะเอ่อพี่ พัชรีศรีหลังไพโรจน์รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอนมะสังนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านติดภารกิจก็เลยให้อิ๋วนะคะ เป็นผู้นำเสนอในเรื่องของ โรงเรียนสามกลุ่ม ก็คือการทำงานของเยาวชนในตำบลอิ๋วอะค่ะ ก็จะแบ่งประเภทในการที่จะทำงานเนี่ยทั้งหมดสามประเภท เอ่อแยกเป็นในเรื่องของหญิงตั้งครรภ์ไว้ ทีนี้การทำงานของหญิงตั้งครรภ์นะคะ ก็มีการคิดริเริ่มจากท่านนายกคนเดิมนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงท่านนายกเป็นท่านนายกประพันธ์เสือสังโค ก็เลยสารงานต่อค่ะ ก็เลยเกิดเป็นโรงเรียนสามกลุ่มเกิดสุข ซึ่งวัตถุประสงค์ในการ เอ่อเกิดเป็นโรงเรียนสามกลุ่มเกิดสุข ก็คือมาจากที่เราได้เรียน ร่วมเรียนเป็นนักถักทอเนี่ยค่ะ แล้วก็มีวิธีคิดว่าการทำงานของเด็กในตำบลดอนมะสัง ควรจะมีการแบ่งกลุ่มเป็นทั้งหมดสามกลุ่ม ก็คือหญิงตั้งครรภ์หนึ่งนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือหญิงตั้งครรภ์ เอ่อกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มในศูนย์ของพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และกลุ่มที่สามก็คือในส่วนของกลุ่มเอ่อแกนนำสภาเยาวชนตำบลดอนมะสัง ซึ่งวันนี้นะคะก็จะ present ในเรื่องของกลุ่มกลุ่มแรกนะคะ คือหญิงตั้งครรภ์ก็ได้ประสานกับทางโรงพยาบาลนะคะว่าการที่จะเกิดเป็นโรงเรียนได้เนี่ยเราควรมีวิธีการจัดการที่จะมีให้มันออกมาเป็นรูปธรรม และมีวิธีการดำเนินการในเรื่องของวิชาการ รวมถึงในเรื่องของที่เราจะต้องนำข้อมูลในในตำบลนะคะว่ามันเกิดปัญหาอะไรบ้างภายในตำบลเกี่ยวกับหญิงตั้งครรภ์ซึ่งจากวิธีคิดนี้ทำให้พบว่าหญิงตั้งครรภ์ในตำบลดอนมะสังเนี่ย ส่วนส่วนส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญิงที่มีการแต่งงานถูกต้องตามประเพณีและมีการทำงาน แต่ยังมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เราต้องควรเข้าจะเข้าไปดูในเรื่องของเยาวชนนะคะที่เขาเอ่อ มีการ เอ่อไม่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 เรียนหนังสือ แล้วก็ มีเป็นค่านิยมที่ว่าจะต้องมีเพศสัมพันธ์ และมีครอบครัวก่อนวัยอันควร ซึ่งในตำบลดอนมะสังมีทั้งหมดประมาณเจ็ดคู่ ซึ่งก็มาคิดกับท่านรองปลัดนะคะว่าพี่ติ๊กเอ่อรวมถึงท่านนายกแล้วก็ท่านผอรพสตว่าเราควรมีโรงเรียนหรือมีแกนอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กในในตำบลเรา ซึ่งวัตถุประสงค์ในในโรงเรียนนี้ควรจะเป็นเอ่อสตรีอะค่ะที่ มีความเสี่ยงหรือคิดว่าตัวเองจะมีบุตรนะคะก็เลยเปิดเป็นโรงเรียนสามกลุ่มเกิดสุขขึ้นมา ทีนี้นะคะวิธีการที่จะเปิดเป็นโรงเรียนขึ้นมาเนี่ยก็เริ่มมาจากวิสัยทัศน์ท่านนายกก่อนว่าถ้าเรามีโรงเรียนเนี่ยเราสามารถที่จะนำนำความรู้ที่นักถักทอ แล้วก็วิชาการประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาสอนหรือมาชี้นำให้เขาว่า วัยที่เราควรจะมีการมีครอบครัวเนี่ยควรเป็นวัยใดและถ้าเกิดพลาดพลั้งแล้วเนี่ยเราควรจะต้องดูแลในเรื่องใดบ้าง ก็คือเราก็คือมีการที่จะประชุมร่วมกันนะคะมีคณะกรรมการในรูปแบบของคณะกรรมการนะคะแล้วก็มีวิธีการที่จะ ใช้เพิ่มเพิ่มอาวุธให้กับนักถักทอเองก็คือเข้าร่วมกับคุณหมอนิชราซึ่งท่านอาจารย์นะคะก็ให้แนวความคิดของเราซึ่งตอนนั้นนะคะท่านรองปลัดได้นำสตรีค่ะรวมถึงอสมในตำบลเข้าไปรวมเรียนรู้ร่วมเรียนรู้กับท่านอาจารย์นิชราค่ะว่า ในฐานะที่เราเป็นอสมเนี่ยมีหน้าที่ในเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเป็นแกนนำสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดูแลเรื่องเยาวชนสตรีผู้สูงอายุก็แล้วแต่เนี่ยเราควรที่จะรู้ในเรื่องของเยาวชนด้วยก็ท่านรองปลัดนะคะก็นำนำอสมนะคะเข้าร่วมฟังบรรยายกับอาจารย์นิชรานะคะ แล้วก็มีการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในรูปแบบของเอ่ออาจารย์จะใช้อาจารย์ก็คืออสมแต่ละหมู่เป็นอาจารย์แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็คือหมู่ที่หนึ่งก็คือชั้นชั้นก็คือหนึ่งหมู่หนึ่งชั้นจะใช้อสมทำงานร่วมกับคณะทำงานของเราอะค่ะ นี่ก็คือหลังจากที่เราประชุมกันแล้วอะค่ะเราก็มาระดมความคิดกันว่าภายในตำบลเรามีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็หลังจากที่เรามีการวางแผนตั้งคณะทำงานแล้วเนี่ยแล้วก็แบ่งในเรื่องของที่จะเป็นอาจารย์ประจำชั้นเพื่อจะดูในเรื่องของเด็กนะคะในแต่ละหมู่เนี่ยแล้วก็เกิดมาเป็นโรงเรียนสามกลุ่มเกิดสุขอะค่ะวิธีการดำเนินการก็คือ ให้อสมแต่ละหมู่นะคะสำรวจในพื้นที่ตัวเองว่ามีผู้ที่ตั้งครรภ์แล้วก็เยาวชนที่ตั้งครรภ์อ่ะมีกี่รายหลังจากที่สำรวจมาแล้วเนี่ยเราก็จะเชิญนะคะเชิญหญิงตั้งครรภ์รวมถึงสตรีที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงที่จะต้องมีบุตรนะคะเข้ามาร่วมในโรงเรียนสามกลุ่มเกิดสุข เพื่อถามว่าทำอะไรคะในในโรงเรียนนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะไม่ใช้คำว่าโรงเรียนเป็นวิชาการแต่เราจะใช้วิธีการที่ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าท่านตั้งครรภ์ท่านมีปัญหาอะไรบ้างท่านต้องการให้เราเข้าไปช่วยในเรื่องอะไรบ้างและเราต้องเพิ่มเติมในเรื่องของวิชาการให้ท่านอะไรบ้าง ก็คือเราจะได้พยาบาลจากที่โรงพยาบาลนะคะมาช่วยในเรื่องของวิชาการโภชนาการแล้วก็สุขอนามัย ก็คือจากที่สังเกตนะคะผู้ปกครองก็นำเด็กในตำบลนะคะมาร่วม ที่โรงเรียนของเราก็คือที่ตั้งตั้งไว้นะคะก็คือเดือนละหนึ่งครั้งเราจะต้องมาพูดคุยว่าปัญหาของของเดือนนี้ใครมีปัญหาด้านใดบ้างต้องการให้ทางรพสตแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณครูก็คืออสมที่ได้รับการอบรมอะค่ะเข้าไปดูแลเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองแล้วก็แกนนำอะค่ะแกนนำอสมก็คือคุณครูประจำชั้นนะคะเป็นอย่างดีค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนมะสังนะคะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อาจารย์ตั๊กมีอะไรเติมไหมครับ เชิญเลยครับ
ครับก็ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับลงพื้นที่ดอนมะสังมาใหม่ๆเลยนะครับไปถอดบทเรียนเรื่อง การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนใน ในการทำงานด้านเด็กนะครับ เสน่ห์หรือว่า จุดเด่นของดอนมะสังเนี่ยนะครับผมค้นพบอยู่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า คนที่ทำงานด้านเด็กและเยาวชนเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีตำแหน่งแห่งที่ ด้านงานพัฒนาชุมชนด้านการพัฒนาเด็กหรือว่าครูนะครับ หยิบเอาเจ้าที่การเงินมาทำงาน ด้านเด็กและเยาวชนแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับทำกับใจทั้งภารกิจตัวเองเนี่ยต้องมานั่งปิดงบประจำเดือนแต่ว่าต้องปลีกเวลามาทำงานด้านเด็กและเยาวชนเนี่ย คือเห็นเห็นคุณค่าและเป็นคนในพื้นที่ที่ จะต้องสร้างเด็กขึ้นมาในพื้นที่แล้วก็แกบอกว่าการลงพื้นที่ไปแล้วก็มีคนเรียกพี่เรียกแม่และมีความสนิทสนมในพื้นที่เนี่ยทำให้ มันเหมือนเป็นบุญนะครับแล้วก็เติมพลัง พลังใจตัวเองทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งของดอนมะสังนะฮะ ประเด็นที่สองของดอนมะสังคือว่า ดอนมะสังเนี่ย ระเบิดการทำงานของตัวเองเนี่ยจากภายในจากทุนทุนของตัวเองในชุมชนนะครับก็คือการหาภาคีการสนับสนุนจากองค์กรที่มีจุดเริ่มต้น ในชุมชนของตัวเองนะครับรู้ว่า จะต้องทำงานที่ไหนนะครับคนทำงานดอนมะสังเนี่ยรู้รู้แหล่งทุนในชุมชนตัวเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าน่าชื่นชมมากนะครับอันที่สามก็คือว่าการมีส่วนร่วมของคนดอนมะสังเนี่ย เห็นทิศทางการทำงานร่วมกันนะครับภาคีที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยรู้ว่า จะต้องเดินในแบบไหน นะครับ ที่สำคัญคือ ที่นี่คือเปลี่ยนผู้บริหารนะครับผมเปลี่ยนผู้บริหารแล้วก็เปลี่ยนนายกตอนแรกเหมือนว่าจะชะงักงานโครงการแต่ว่าผู้บริหารคนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยก็เอาด้วยเนื่องจากว่างาน ที่ กำลังทำเนี่ยคืองานที่ ชุมชนท้องถิ่นหรือว่า เป็นสถานการณ์ที่มีความรุนแรงในพื้นที่เองนะครับนี่คือเสน่ห์หลักๆของของดอนมะสังครับขอชื่นชม พี่นักถักทอทั้งสามคนนะครับลองติ๊กไม่มานะครับวันนี้ขอชื่นชมครับ
ขอบคุณมากนะครับ